เปิดคำทำนาย สองพันยี่สิบเอ็ด จากหมอดูตาบอดชื่อดัง บาบาบาแวนกา เจ้าของฉายา นอสตราดามุสแห่งบอลขาน เชื่อว่าสุดแม่น แม้สิ้นใจไปหลายปีแล้ว เผยก่อนตายทิ้งคำล่วงหน้าไว้กว่า สามพัน ปี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วซึ่งเป็นปีที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายมากมายอย่างที่เกิดขึ้น หลายๆคนจึงเฝ้ารอการมาถึงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และหวังว่ามันจะเป็นปีที่ดีขึ้น แน่นอนว่าในทุกๆปีจะต้องมีคำทำนายจากหมอดูชื่อดังมากมาย แต่คำทำนายที่ฮือฮาที่สุดในโลก และเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก คือคำทำนายของบาบาบา วานก้า หมอดูตาบอดที่ทำนายแม่นอย่างเหลือเชื่อ และเธอก็ได้คาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาไว้ล่วงหน้าหลายปีแล้ว จากการรายงานของเว็บไซต์ Daily Mail เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุว่า บาบา วานก้า เป็นแม่หมอดูตาบอดชื่อดังชาวบัลแกเรีย ที่เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยวัย แปดสิบห้า ปีก่อนเสียชีวิตจากไป บาบา วานก้า ได้ทิ้งคำทำนายล่วงหน้าของทุกๆปีไว้ จนถึงปี ห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง คศ ห้าพันเจ็ดสิบเก้า หรืออีก สามพันห้าสิบเก้า ปีข้างหน้า เป็นระยะเวลามากกว่า สาม ศตวรรษ สำหรับคำทำนายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น บาบา วานก้า เจ้าของฉายา บอสตามุส แห่งบอลขาน ได้คาดเดาไว้ว่าสามยักษ์ใหญ่จะมารวมเป็นหนึ่ง และมังกรที่แข็งแกร่งจะยึดครองมนุษยชาติ นอกจากนี้ยังทำนายเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบห้า วลาดิมีร์ ปูติน จะถูกพยายามลอบสังหาร รวมทั้งปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในยุโรป เธอยังทำนายอีกว่าโลกจะเข้าสู่กลียุค และจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ดีก็คือ โลกจะค้นพบวิธีรักษาโรคมะเร็งในปีนี้ เป็นที่เชื่อกันว่าคำทำนายของบาบา วานก้านั้นค่อนข้างที่จะแม่นมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณในการตีความของแต่ละคน สำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกับคุณผู้ชม ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ทางเพจ updateดวง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ